สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก เดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจ ดังนี้ครับ เขมร ชนชั้นทาสที่ต้องคำสาปไปอีกนาน ทรยศหักหลัง และจักไม่มีวันพบกับความสุขและความเจริญอีกเลย ถึงเวลาที่ประเทศไทยต้องสั่งปิดด่านพรมแดนไทยเขมรแบบระยะยาวหรือถาวรไปก่อน และควรประเมินและทบทวนการส่งนักกีฬา ไปเข้าร่วมมหกรรมซีเกมที่เขมร ซึ่งอาจจะกลายเป็นพาหะนำเชื้อไข้หวัดนกเข้าสู่ประเทศได้ รัฐบาลไทยไม่ควรที่จะทำตัวมองโลกสวยไปทุกอย่าง เพราะต่างรู้ดีว่า ระบบสาธารณสุขของเขมรนั้นติดอันดับแย่ที่สุดในท้ายๆของโลก ยิ่งถ้าเป็นกระทรวงวิทยาศาสตร์และการแพทย์ของเขมรแล้ว ขีดความสามารถในระดับหมอเขมรและนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของเขมรแทบไม่เป็นที่รู้จักของประชาคมโลกเลย เชื้อไข้หวัดนก เอช ไฟว์ เอ็น วัน หากเกิดขึ้นในประเทศที่มีการแพทย์และสาธารณสุขที่เก่งหรือเป็นที่เชื่อถือของทุกประเทศ เราจะได้รู้ทันทีว่าเกิดจากไวรัสสายพันธุ์ไหน แต่ทว่ามันเกิดขึ้นประเทศเขมรแล้ว ก็ต้องให้ทำใจกันเอาไว้เลยว่า คนทั่วโลกจะไม่มีวันได้ข้อมูลจริง ว่าที่พบการตายของผู้ติดเชื้อถึงสองคนนั้น มันจะใช่สายพันธุ์ เอช ไฟว์ เอ็น วัน จริงหรือไม่ ในอดีตไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้เกิดการระบาดของเชื้อไข้หวัดนกในประเทศเขมรอย่างรุนแรง ในตอนนั้นสาธารณสุขของเขมรไม่สามารถรับมือกับเชื้อไข้หวัดนกได้เลย จนเป็นเหตุทำให้สัตว์ปีกที่เพาะเลี้ยงเช่นพวกไก่ เป็ด แทบจะล้มตายหายไปหมดจากแผ่นดินของเขมร และยังส่งผลมาถึงการขาดแคลนสัตว์ปีกบริโภคถึงในปัจจุบัน จะเห็นได้ชัดเจนว่าทุกด่านพรมแดนเขมรกับไทยในทุกที่ คนเขมรจะเข้ามาซื้อไก่และเป็ดจากฝั่งไทยจำนวนมากไปบริโภคและบางส่วนจะนำไปเลี้ยงทดแทนไก่จำนวนมากที่หายไปจากเขมร นี่คือความจริงที่รัฐบาลไทยต้องเตรียมรับมืออย่างเร่งด่วน หนึ่ง การสั่งปิดพรมแดนเขมรทุกจุดแบบระยะยาวหรือแบบถาวร จนกว่าเรานั้นจะมั่นใจว่าเชื้อไข้หวัดนกจะหายไปจากแผ่นดินเขมรเสียก่อน ย่อมไม่ผิดต่อความสัมพันธ์ของประเทศ เพราะเป็นความจำเป็นที่ประเทศไทยต้องวางแผนป้องกันการระบาดเข้าสู่ประเทศไทย สอง การไม่ส่งนักกีฬาทุกประเภทไปแข่งซีเกมที่เขมร ก็ไม่ใช่ความผิดต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หากแต่เป็นการป้องกันและรอความชัดเจนจาก ดับเบิลยู เอช โอ ที่ต้องออกมาประกาศว่าเชื้อไข้หวัดนกได้หายไปจากประเทศเขมรแล้ว และประชาชน ควรจะรับทราบความจริงว่าเชื้อไข้หวัดนกสามารถเกาะติดเสื้อผ้า รองเท้า เส้นผม ส่วนอื่นๆของนอกร่างกายของคนได้ และสามารถนำไปแพร่ระบาดต่อสัตว์ปีกได้ต่อไปด้วย สาม สั่งห้ามนักท่องเที่ยวชาวเขมรเข้ามายังประเทศไทยอย่างเด็ดขาด เพราะอาจเป็นพาหะนำโรคไวรัสไข้หวัดนกเข้ามาแพร่ระบาดในประเทศไทยได้ สี่ ต้องกำชับ เจ้าหน้าที่ป้องกันตามชายแดนไทยเขมร ต้องจัดการกับแรงงานเขมรที่ลักลอบเข้าประเทศไทยอย่างผิดกฎหมาย ด้วยความเด็ดขาดและต้องแจ้งให้สถานทูตเขมร ให้ทราบถึงมาตรการการป้องกันการระบาดของไข้หวัดนก ต่อเขมรที่ลักลอบเข้าประเทศไทย ว่าเจ้าหน้าที่อาจใช้ความรุนแรงต่อแรงงานเขมรที่ลักลอบเข้าประเทศไทยในช่วงนี้อย่างเด็ดขาด ห้า ผลักดันแรงงานเถื่อนเขมรให้ออกจากประเทศไทยให้หมด และห้ามเข้าประเทศไทยอย่างถาวร และจัดการแรงงานเขมรที่เข้ามาสร้างความวุ่นวายในแผ่นดินไทยอย่างเด็ดขาด ข้อความจากเดชานฤนาถ ความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก เดชานฤนาถ ได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจ ดังนี้ครับ ทางเดียวที่ลาวจะรอดได้จากสภาวะเศรษฐกิจที่กำลังดิ่งลงเหว ในความเป็นจริงในปัจจุบันลาวเป็นประเทศเดียวที่มีเศรษฐกิจแย่ที่สุด จัดอยู่ในอันดับบ๊วยที่สุดของอาเซียน เราจะยังไม่นับตีมอร์เลสเต เพราะยังไม่ใช่ประเทศที่ถูกรับรองเข้าสู่อาเซียนอย่างสมบูรณ์ เพิ่งจะเป็นประเทศเกิดใหม่ แต่ปัจจุบันนี้ตีมอร์เลสเตกลับพัฒนาเศรษฐกิจขึ้นมาเกือบจะเทียบเท่ากับประเทศลาวแล้ว ลาวเคยมีเศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองมากที่สุดในช่วงหลังสงครามเอเชียบุรพาที่มีความขัดแย้งในระบอบการปกครองระหว่าง ชาติคอมมิวนิสต์กับชาติประชาธิปไตยกับไทย แต่หลังจากนั้นมาลาวกับไทยก็สานสัมพันธ์ไมตรีต่อกันใหม่ และร่วมกันพัฒนาเศรษฐกิจไปแบบคู่ขนานร่วมกัน จนทำให้ลาวเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างรวดเร็ว มีการสร้างสะพานมิตรภาพค้าขายกันกับไทยมาอย่างยาวนาน และเป็นคู่ค้าสำคัญต่อกันอย่างดีเยี่ยม ในยุคนั้นลาวได้เปรียบดุลการค้าจากประเทศไทยมาก จนทำให้เศรษฐกิจลาวนั้นเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่พอมาถึงยุคที่ประเทศไทยต้องเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ ในยุคต้มยำกุ้ง ในสมัยพลเอกชวลิต ยงใจยุทธเป็นผู้นำไทย ที่เกิดการคอร์รัปชันอย่างรุนแรงของรัฐบาลและการเก็งกำไรจากธุรกิจค้าเงิน จนธนาคารแห่งประเทศไทยแทบจะล้มละลายลง และตอนนั้นเองที่ลาวก็เริ่มที่จะมองหาประเทศคู่การค้าใหม่มาทดแทนประเทศไทย ลาวเริ่มคบค้ากับเวียดนาม ผลที่ได้ก็คือลาวต้องสูญเสียทรัพยากรไปเกือบหมดประเทศให้กับเวียดนาม ลาวหันมาคบค้ากับจีน ผลที่ได้ก็คือลาวต้องสูญเสียพื้นที่ทำกินและสูญเสียธุรกิจแห่งชาติที่สำคัญทุกอย่างให้กับจีน และเป็นประเทศที่เป็นหนี้สินกับจีนสูงที่สุดในโลก ลาวมีประชากรอยู่แค่เจ็ดล้านกว่าคน แต่เป็นหนี้จีนสูงถึง หกแสนล้านบาท โอกาสที่ลาวจะถูกจีนกลืนกินชาติในอนาคตจึงมีความเป็นไปได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับเงินหนี้แค่เพียง หกแสนล้านบาทของจีนที่ถูกนำมาซื้อประเทศลาวทั้งประเทศในราคาที่แสนถูก มีคนลาวถามผมว่ามีวิธีแก้ไขไหมครับ ผมก็ตอบว่ามันแสนง่ายดายมาก หากลาวจะกลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจคู่ขนานกับประเทศไทยขึ้นมาอีกครั้ง เริ่มจากลาวต้องเปลี่ยนกฎเกณฑ์ที่ล้าสมัยทิ้งไปให้หมด และหันกลับมามองโลกใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วอย่างจริงจัง และลาวนั้นควรจะสร้างเมืองเขตเศรษฐกิจพิเศษให้กับประเทศไทยเพื่อคานอำนาจจีน เพื่อสร้างเม็ดเงินมหาศาลเข้าสู่ประเทศลาว ไม่ใช่การทนทรมานกับการหาเงินใช้หนี้ประเทศจีนอย่างเดียว สำหรับเงินหนี้สินแค่ หกแสนล้านบาทจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ที่ลาวจะหาเงินได้อย่างง่ายดายจากเขตเศรษฐกิจของไทยลาว ที่ตั้งอยู่ในประเทศลาว มันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก เพราะสองประเทศนี้มีวัฒนธรรมและภาษาจากรากเหง้าเดียวกัน แค่รัฐบาลลาวและคนในชาติลาวลดอคติ ความเชื่อที่ผิดๆต่อสองประเทศนี้ออกไปเท่านั้น เขตเศรษฐกิจพิเศษไทยลาวจะมีขีดความสามารถร่วมกันในการเป็นคู่ประเทศที่สามารถผลิตอาหาร ภาคการเกษตรส่งออกสู่ทั่วโลก และการท่องเที่ยวที่เจริญกว่าหลายประเทศในอาเซียน และไปพร้อมๆกันกับการที่ไทยนั้นช่วยถ่ายทอดองค์ความรู้ภาคการเกษตรและเทคโนโลยีให้กับประเทศลาวกับคนลาว รวมไปถึงความร่วมมือในด้านของการศึกษาสมัยใหม่ของคนลาวทั้งหมด แนวคิดนี้นอกจากลาวจะได้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดก็คือประชากรลาวกว่า เจ็ด ล้านคนจะมีงานทำและไม่มีใครตกงานแถมมีรายได้เฉลี่ยเทียบเคียงกับแรงงานไทยโดยที่ไม่ต้องอพยพทิ้งถิ่นฐานของตนเอง เชื่อว่าหากรัฐบาลลาวเริ่มคิดและทำตามที่บทความที่ผมเขียนนี้ขึ้นมา นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดที่ลาวควรจะเร่งรีบทำนโยบายและหลักแนวคิดว่าลาวไม่มีพื้นที่ติดทะเลเลย มันจะหมดไปเมื่อเส้นทางรถไฟลาวไทยเชื่อมเข้าหากันทุกเส้นสาย คนลาวสามารถไปเที่ยวพักผ่อนในทะเลเมืองไทยได้อย่างง่ายดายในอนาคตเหมือนบ้านของตนเอง และใช้เวลาเดินทางไม่นาน และยังสามารถเป็นผู้ประกอบการค้าอาหารทะเลป้อนสู่ตลาดตามชายแดนลาวได้ทั้งหมด นี่คือนโยบายใหม่ที่จะทำให้ลาวใช้ประโยชน์จากเพื่อนบ้านที่จริงใจต่อกันมากที่สุด ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังสามารถนำรายได้เข้าสู่ประเทศลาวได้อย่างยั่งยืนได้ด้วย ในอนาคตลาวจะกลายเป็นคนที่มีองค์ความรู้และมีศักยภาพเป็นผู้ผลิตสินค้าส่งออกได้เอง ประชากรแค่ เจ็ด ล้านกว่าคนน่ะ แต่พื้นที่และทัศนียภาพที่งดงามและมีวัฒนธรรมของผู้คนที่หลากหลายตามชนบทจำนวนมากที่เหมาะสมกับการท่องเที่ยวที่สามารถดูดเงินมหาศาลเข้าประเทศ แถมสร้างบุคลากรในชาติให้มีความสามารถแข่งขันกับนานาชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย ประชากรมีแค่ เจ็ด ล้านคนเท่านั้น แต่มีเศรษฐกิจที่เติบโตในทุกด้าน ก็ลองหลับตานึกดูว่าอนาคตคนลาวในประเทศจะมีความมั่งคั่งมากมายขนาดไหน ถ้ารัฐบาลลาวคิดไม่ออก ผมยินดีไปเป็นที่ปรึกษาให้นะครับ ข้อความจากเดชานฤนาถ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยและอาเซียนครับ